เปลี่ยนบัญชีอีเมลในมือถือเป็นบัญชีอีเมลใหม่ ไม่อยากใช้อีเมลตัวเก่าๆ หรือไม่อยากใช้อีเมลของมือถือที่เราซื้อมือสองมาหรือรับต่อช่วงจากคนอื่นมา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนบัญชีอีเมลในมือถือเครื่องนี้กันดีกว่าครับ โดยเฉพาะคนที่ซื้อมือถือมือสองมาใช้ หรือรับต่อช่วงจากคนอื่นมาใช้ เราจะต้องเอาบัญชีเก่าของเขาออกให้หมดเลย แล้วเอาบัญชีใหม่ของเราใส่ลงไปเพื่อป้องกันถูกแฮ็กถูกดึงข้อมูล เมื่อพร้อมแล้ว ไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ ปัดขึ้นไป แล้วหาเมนูการตั้งค่าครับ การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ หาเมนูที่เขียนว่าผู้ใช้และบัญชี หรือบางเครื่องจะเขียนว่าบัญชีอย่างเดียว ในเครื่องนี้ของคุณหนึ่งจะเขียนว่าบัญชีแบบนี้ กดเข้าไปที่บัญชีครับ แล้วเราจะเห็นบัญชีเยอะแยะมากมายเลยโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ละเครื่องแต่ละขั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ครูหนึ่งให้พุ่งเป้าไปที่ Gmail หรือ Google นะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์จะเป็นรูป Google หรือว่า Gmail ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในที่นี้นะครับมือถือของครูหนึ่งเนี่ยเจอแล้ว 2 Gmail เลยเห็นไหมครับ เราดูก่อนครับว่า Gmail ตัวนี้ใช่ของเราหรือเปล่า และจำ username password อะไรได้ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเราจำไม่ได้แล้วหรือไม่ใช่ของเรานะครับ ให้กดลบออกได้เลยครับ แล้วไปสมัครบัญชี Gmail ใหม่เอามาใส่นะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะบอกวิธีเอาออกก่อนนะครับ ให้เรากดไปที่บัญชี Gmail ที่ต้องการจะเอาออกครับอันนี้มันไม่ใช่ของครูหนึ่งครับ กดเข้าไปครับ แล้วเราจะเจอคำว่านำออก เราก็กดนำออกได้เลยครับ เมนูบางเครื่องบางรุ่นนะครับ มันจะไม่มีคำว่านำออก ให้ไปกดที่จุด 3 จุดเอาครับ แล้วมันจะมีตัวเลือกให้เราเอาออกได้นะครับ ดังนั้นเราก็กดนำออกครับ กดนำออก กดยืนยันครับนำออกนะครับ ออกไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้บัญชีออกไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาออกอีกบัญชีหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกันนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าใช่ของเราไหม ถ้าไม่ใช่เอาออกไปเลยครับ แตะเข้าไปครับนะครับ กดนำบัญชีออก กดยืนยันครับนำบัญชีออก ตกลงครับนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะมีให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอนะครับ เป็นคำถามแบบนี้ ถ้าบัญชี Gmail เอาเคลียร์ออกเนี่ย เราก็ใส่รหัส PIN หรือว่าใส่รหัสล็อกหน้าจอที่เราล็อกตัวมือถือเราลงไปครับนะครับ พอใส่เสร็จปุ๊บเขาจะเอาออกให้เราเลยแบบนี้ ทีนี้มาดูวิธีการเพิ่มบัญชีของเราเข้าไปครับ กดเพิ่มบัญชี เราก็เลือกไปที่ Google เขาจะวิ่งวนๆแบบนี้นะครับ เราก็ใส่อีเมลตัวใหม่ของเราลงไปครับ แล้วกดถัดไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการเพิ่มบัญชี ใครสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะ และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ